สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำละครสั้น FC เรื่องพี่เลี้ยงใจร้ายไปรับชมกันเลยครับจะเป็นไงไปดูกันเลย นี่นางมุกว่าไงคะคุณนายท่าน วันนี้ ฉันจะต้องไป ทำงานประมาณ 2-3 วันนะ เหรอคะคุณนายท่าน และดูแลลูกฉันให้ดีด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวมุกจะดูแล คุณ น้ำหวานเป็นอย่างดีเลยนะคะ ว่าแต่คุณท่านไป 2-3 วันเหรอคะ ใช่ และ แกห้ามทำร้ายลูกฉันด้วยล่ะ ค่ะนายท่าน อันนี้มุกฉันให้ตังค์ไป ซื้อนมซื้อข้าวซื้อของเล่นให้ลูกฉันนะ เข้าใจไหม ค่ะคุณ ขอบคุณค่ะคุณนายท่าน มุกจะไปซื้อนมซื้อข้าวแล้วก็ ซื้อของเล่นให้คุณอย่างดีเลยนะคะ โอเค ฉันจะไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปดูลูกฉันก่อน ได้ค่ะคุณ ไปคุณ ไปกันเถอะไปดูลูกกัน ค่ะคุณ ลูกของเราช่างน่ารักจัง โอ้ลูกจ๋าวันนี้ใส่ชุดสวรรค์นี่สวยจังเลย ใส่ชุดสีขาวสีชมพูสีฟ้าอะไรให้มันสวยๆนะจ๊ะลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่ต้องไปทำงานแหละ เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงหนูนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปทำงานกันนะ ค่ะไปเราไปทำงานกันเถอะ มุกอย่าลืมดูแลลูกฉันด้วยล่ะ ค่ะคุณนายท่านเดี๋ยวฉันไปก่อน ไป 2-3 วัน นี่คงจะไกลมากเลยนะ พอไปแค่1 วันวันเดียว อ้าว ไหนคุณบอกว่าไปหลายวันไงคะ อ๋อ อันผมแค่โกหก นางมุกเฉยๆอะ แค่อยากแบบ ให้มันรู้ซะบ้าง แบบอยากเล่นเฉยๆอยากโถคุณ คุณก็อันนั้นอยู่นั่นแหละ ที่ทำงานก็ ใกล้ๆใกล้ๆเราอยู่นะ ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ ฮ่า ฮ่า เสร็จฉันแหละโอ้ ได้ตังมาตั้งเยอะแน่ นี่ ยายน้ำหวาน ฉัน น่ะ ฉันน่ะเป็นคนใจร้ายนะยะ ไม่ได้ใจดีเหมือนพ่อกับแม่แก วันนี้แก ต้องอยู่กับฉัน และก็เงียบนะจ๊ะ ไม่งั้นแกโดนฉันแน่ โอ้วันนี้ได้ตังค์มาเยอะเลยว่ะ เก็บตังค์ก่อนดีกว่า เก็บเสร็จแล้ว แกตื่นแล้วเหรอ ทำไมตื่นไวจัง มันตื่นตั้งนานแล้วนี่หว่า โอ้งาว้าวว้าวว้า โอ้ยร้องอะไรนักหนา เออ จริง กิจวัตรประจำวันของมันอะอย่างแรกต้องไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ฉันต้องเปลี่ยนชุดให้ โห แล้วดูสิ พ่อกับแม่แกสั่งชุดอะไรมาให้ใส่เนี่ย ช่างเถอะ ไปเข้าห้องน้ำ โอ้ย นี่ อยู่นิ่งๆสิ ฉันจะอาบน้ำให้แกเนี่ยฮะ โอ้ย ก็จะอาบน้ำให้แกเสร็จ ไม่รู้จะดิ้นอะไรนักหนา นี่ ถ้าแกดิ้นอีกนะ แกจะโดนไม้หน้าสามของฉันแน่นอน นี่ ฉันจะเปลี่ยนชุดให้แก โอ๊ยหยุดร้องไห้แล้วนะว้าวว้าวว้าวโอ๊ย เสร็จแล้ว กว่าจะทำเสร็จนี่โบฉันต้องเปลี่ยนให้แกด้วย ต่อไปทำอะไรนะ อ๋อใช่ กินไปกินข้าว แกก็ไปเล่นคนเดียวก่อนก็แล้วกันนะ แล้วมันมีของเล่นไหมวะ ไอ้ลืมไปคุณท่านบอกว่าไปซื้อของเล่นให้มัน แต่ไม่ต้องซื้อค่ะ ฉันจะให้แกไปนั่งเล่นบนโซฟาที่ประจำของแกนะยะ โอ้ย นี่ ที่ประจำของแกก็คือ นี่ไงตรงโซฟาที่แกชอบเล่น พ่อแม่แก โอ้ย อันนี้ โอ๊ย เล่นคนเดียวไปก่อน เล่นคนเดียวอย่างนี้แหละ ฉันจะไปทำกับข้าวให้แกกิน โอ๊ยเบื่อจังเลย ฉันต้องมาเลี้ยงเด็กอะไรเนี่ย ไหนดูซิในตู้เย็นมีอะไรเนี่ย ราเมงบูดเน่าไปหมดแล้ว เหลืองซะด้วย ช่างเถอะ มันน่ะชอบกินราเมง ก็เอาราเมงบูดเน่าๆให้มันกินนี่แหละ อย่างแรกต้องทอดก่อน เหม็นก็เหม็น โอ้ย มาเวรกรรมอะไรฉันก็ไม่รู้ ต้องมาเลี้ยงเด็กปัญญาอ่อนลองทั้งวัน ต้องเรียกว่าคุณหนูคุณนี่ โอ้ยฉันไม่เรียกแกนะ ฉันจะเรียกว่าใหญ่หนู ว่า <laughs> เฮ้ย เสร็จแล้วไปเรียกมันมากินก่อนก็แล้วกัน นี่หยุดเล่นได้แล้วนะ ไปกินข้าว เฮ้ย กินเข้าไปอย่างนั้นแหละ และถ้าแกกินไม่หมด กินเหลือของ แกโดนไม้หน้าสามของฉันแน่ รีบๆกินก็แล้วกันล่ะ โอ้ยเบื่อจังเลย โอ้ยนั่งดูคอมดีกว่า คอมนี้ก็จัดนี่นะ 1 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ยละครเรื่องนี้โคตร โคตรไม่สนุกเลยว่ะจะดูจบอะฮะ แล้วว่าแต่ยายน้ำหวานมันกินข้าวเสร็จหรือยังเนี่ยนี่ยายน้ำหวานกินข้าวเสร็จยัง อือหือ กินไม่หมดใช่ไหม ได้ อย่างนี้ แกต้องโดน นี่แน่ ว้าวว้าวว้าวสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าอ้าวทำไมเงียบวะอ้าวมันเงียบไวจังเลย ช่างเถอะ อย่างนี้ว้าวว้าวอ้าว อ๋อถึงเวลานอนของมัน อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันพาแกไปนอนนะ ปิดผ้าม่านแล้ววะ เออปิดก็ปิด นอนซะ โอ้ยมันร้องอีกแล้วแสดงว่ามันหิวนม ไม่เอาดีกว่ามันคงนอนได้แล้วมั้ง ไม่ต้องกินนมหรอก เอาไม้เก็บก่อนเก็บเสร็จแล้วเฮ้ยไปนั่งเล่นคอมดีกว่า 6 ชั่วโมงผ่านไปอุ๊ยละครนี้สนุกจังเลยอะไปดูยายน้ำหวานดีกว่ามันคงจะตื่นแล้วมั้ง โอ้ย นี่ยายน้ำหวานเอ้าตื่นแล้วเหรอเนี่ยตื่นตั้งแต่นานแล้วโอ้ยมันตื่นตั้งแต่นานแล้วเฮ้ย ตื่นตั้งแต่นานก็ไม่บอกเอ้าทำไมผ้าม่านถึงเปิดไม่ได้วะเนี่ย เอ้ยเปิดได้ละ ฮะเดี๋ยวนะ แกฉี่ใส่ที่นอนเหรอ ได้ เอาอย่างงี้ใช่ไหมมันนี่เลย ตรงนี้เลยแหละ แกฉี่ใส่ที่นอนใช่ไหม นี่ นี่แน่นี่แน่แกกล้าเยี่ยวใส่ที่นอนเหรอนี่ ถ้าพ่อกับแม่แกกลับมาฉันโดนด่าแน่ว่าฉี่ใส่ที่นอนรู้ไหมฉันต้องเป็นคนชักให้แกเข้าใจไหมหืมนี่แน่ฉันไม่เอาไม้หน้าสาม หรอกแต่ฉันจะเอากระทะร้อนนี่แหละฟาดใส่หัวแก ว้า ว้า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  ว้าว้า ว้า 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 ฮ่าฮ่าสมนะอุ๊ย เฮ้ยมันนอนหลับแล้วเหรอวะ อ้าวหลับก็ดีจะได้ไม่ยุ่งยากโอ้ยหลับไวจังเลยเนาะ เอาเก็บก่อนพ่อแกไม่มา พ่อกับแม่แกไม่มาเร็วขนาดนั้นหรอกแกก็นอนตรงนั้นนั่นแหละเก็บเสร็จแล้วไปดูคอมคุณนายท่านต่อดีกว่า คอมคุณนายท่านนี่สนุกจุงเวย โอ้โอเคคุณขึ้นรถแล้วใช่ไหมใช่ค่ะคุณก็ขึ้นมาสิคะ วันนี้เราทำงานเสร็จไวจังเลยเนาะ ปกติจะเสร็จประมาณ1 ทุ่ม อ้ายนี่ ไอ้คุณผมขอเปลี่ยนสีรถไม่ได้หยุดเดี๋ยวนี้ ทำไมอ่ะ ฉันคิดถึงลูกจริงด้วยว่ะ เราต้องไปเยี่ยมลูกไม่ได้เจอลูกมาตั้ง ครึ่งวันแน่จริงๆโอ๊ยอีป้าเนี่ยเนาะ ไม่ได้เจอลูกมาครึ่งวันแน่ นี่คุณว่าไหมยายมุกอะมันน่าจะแบบ มันจะเลี้ยงลูกเราดีไหมวะ จริงค่ะมันจะเลี้ยงลูกเราดีไหมเพราะว่าคุณให้อภัยมันไปหลายรอบแหละใช่แต่อันเนี้ยมันทำกับลูกเราเลยนะ จริงค่ะแต่ถ้ามันทำอะไรกับลูกผม ผมจะไม่ได้เอามันไว้แน่ผมจะไปแจ้งตำรวจ ค่ะ คิดถึง ลูกจุงคุณไปกับผมไหมก็ไปสิจ๊ะ ไม่คุณรอผมอยู่ตรงนี้นี่แหละ รอก็รอ ไปคุณลงมาปาแล้วเข้าบ้านกันเถอะค่ะ เอ๊ะว่าแต่ยายมุกมันนั่งคอมผมทำไมเนี่ย ใช่ แล้วลูกเราล่ะ จริงหรือมันทิ้งลูกเรา ไหนไปถามมันสิ นี่นางมุก มีอะไรเหรอคะ ลูกฉันล่ะ ก็อยู่ข้างบนนี่ค่ะฮะ สวัสดีค่ะคุณนายท่าน หวัดดี ไหนคุณนายท่านบอกว่าจะ ไป2-3 วันไงคะทำไมกลับมาเร็วจังเลย อ๋อ พอดี ผมแกล้งคุณเล่นนะครับ แล้วคุณนั่งเพราะผม นั่ง คอมผมได้ไง พอดี มุกอยากลองเล่นเฉยๆอะค่ะ อ๋อ แล้วลูกผมล่ะ อยู่ข้างบนค่ะอ๋อคุณนั่งเล่นคอมผมไม่ไปดูลูกผม เปล่านะคะ มุกไม่ได้จะ มุกที่ อะไรล่ะ มุกไม่ได้จะเล่นคอมในท่านนะคะมุกแค่อยากดูเฉยๆและคุณหนูก็นอนอยู่บนห้องอะค่ะ อ๋อเหรอ โอเคฉันจะขึ้นไปดู โอเคงั้นฉันจะขึ้นไปดูลูกผมคุณครับคุณรออยู่ตรงนี้นะค่ะ เอ๊ะว่าแต่ เหม็นมาก ใครเอาราเมงออกมาเนี่ย ฮะตายแล้วเฮ้ย คุณท่านจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันแอบเอาราเมงเน่า มาให้คุณหนูกินอ๋อ โกหกว่ามันเน่าแล้วเอาออกมาหรือยังใช่ มันคือ ราเมงเน่าจากตู้เย็นนะคะก็เลยเอามันออกมาวางไว้ลืมเก็บอะค่ะ เก็บในนะโคตรเหม็นเลย ค่ะ โอ้ยเกือบล่วงไอ้เกือบไม่รอดละเรา เฮ้ยลูกน้ำหวานจ้าพ่อมาแล้วจ้า ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อทำไมลูกฉันเป็นอย่างนี้ ใครฆ่าลูกบอกมานะใครฆ่าลูก คนใจร้ายใจดำ ไม่มีอภิรักษ์เลย มันฆ่าลูกฉัน ด้อย นี่นางมก ว่าไงคะคุณนายท่านแกฆ่าลูกฉันเหรอฮะ ฮะนางมก แกฆ่าลูกฉันเหรอ มุกไม่ได้ฆ่านะคะ มุกก็ให้คุณหนูนอนตรงนั้นนะคะ อ๋อให้นอนพื้นน่ะเหรอ หืม แล้วดูสิ <laughs> ลูกพ่อไม่น่าเลย ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกคอยจะโทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้ง นายท่านคะ มุกขอร้องเถอะนะคะ มุกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว มุกสัญญาค่ะ ฉันให้อภัยแกมาหลายรอบแล้ว แต่แกก็ไม่ฟังฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแก ฉันไม่แจ้งดีกว่า ฉันจะเอาแกไปส่งในคุกเลย มุกขอร้องเถอะค่ะ อย่าจับมุกเลย ไม่ แกฆ่าลูกฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ นี่ ฉันจะลากแกไปส่งโรงพัก มุกขอร้องเถอะค่ะ อย่าเอามุกไปโรงพักเลยค่ะ ปล่อยมุกไปเถอะ ไม่ แกฆ่าลูกฉัน ยายคนใจดำ ขึ้นรถมา นี่ ฉันจะเอาแกไปส่งที่โรงพัก มุกขอร้องเถอะค่ะ ไม่ ฉันไม่โทรหาตำรวจดีกว่า มันเสียเวลา แกสำนึกบ้างนะ แกฆ่าคนอ่ะ แกก็บาปไปแหละยายมุก มุกขอโทษ มุกจะไม่ทำอีกแล้ว ไม่ ฉันไม่ให้อภัยแก ก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปละครสั้นเรื่องพี่เลี้ยงใจร้าย คนรับใช้ใจร้ายเมีย นี่แกออกมาเลย ฉันจะส่งแกไปในโรงพัก คุณตำรวจครับ เฝ้าหน่อยนะครับ มันทำลูกผมตายครับ ได้เลยครับ แกอยู่ในคุกไปนะ ค่ะ กลับไปหาลูกเมียฉันดีกว่า บ๊ายบาย คือที่จริงว่าจะเอาพี่เลี้ยงใจร้าย แต่เอาคนรับใช้ใจร้ายดีกว่าเนาะ คนรับใช้ใจร้ายใจดำใจบุญ เอ้ย ไม่ใช่ใจบุญสิ กลับไปหาลูกเมียผมก่อน โอ๊ย ทำไมมันจะจำอะไรขนาดนี้เนี่ย ไอ้ป้านี่ก็ถอยเห็นไหมพังแล้ว บ๊ายบาย